Here in Indianapolis. We're glad you came out to run and get it in this fine, fine morning. Look out! Showtime, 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 showtime. Look who's back again. They don't know, don't tell 'em. They don't know, don't tell 'em. They know as soon as we walk in. Shut up. We're Cuban link.
Say hi ก่อนเร็ว ทอส สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาที่งาน Drumstick Drumstick Dash ค่ะ Happy Thanksgiving Day right?
Look at the dog. Got a dress on.
Oh yeah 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 yeah
You see his dress?
เดี๋ยวก่อนดูน้องหมา น้องหมาใส่กระโปรง เห็นไหม
He's like them. He's got the same dress
Yeah, it's cute.
that they have.
ถ้าใครตามคลิปของอ้อยบ่อยๆนะคะ ก็จะเห็นว่าอ้อยกับทอสเนี่ย เราจะมางานเกี่ยวกับวิ่ง marathon บ่อยมาก วันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งนะคะ วันนี้ฝนตกหนักเลย แต่เราก็ไม่ท้อค่ะ งานนี้นะคะ เงินรายได้ทั้งหมดเขาจะบริจาคให้กับคนไร้บ้านค่ะ หรือที่เรียกว่า homeless ค่ะ นี่คือบรรยากาศก่อนเริ่มนะคะ จะเริ่มประมาณเก้าโมงเช้าค่ะ อีกห้านาทีก็จะเก้าโมงแล้วค่ะ แต่ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เลย สัญลักษณ์ของวัน Thanksgiving นะคะ ขาดไม่ได้ก็คือเจ้าไก่งวงตัวนี้ค่ะ หรือที่เรียกว่าเทอร์กีนะคะ
Has moved out. Uh, we've got great.
Take it to stretches in.
You being out here on a day like today makes a real difference.
อันนี้ก็คือบรรยากาศนะคะของ นักวิ่งแล้วก็คนที่มาร่วมงาน อาจจะไม่ต้องวิ่งก็ได้นะคะ บางคนก็คือเดินค่ะ ใช้วิธีในการเดินเอา ตรงนี้ก็จะมีพนักงานดับเพลิงด้วยนะคะ ดูสิคะ คนเยอะมาก เมื่อคืนอ้อยฟังข่าวนะคะเขาบอกว่างานนี้มีประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน คนค่ะที่มาร่วม เป็นกิจกรรมตอนเช้านะคะ ก่อนที่ช่วงบ่ายทุกคนก็จะไปเยี่ยมครอบครัวนะคะ ในวัน Thanksgiving Day ค่ะ กิจกรรมการวิ่งครั้งนี้นะคะ ค่าลงทะเบียน สี่สิบ เหรียญต่อคนนะคะ เงินทั้งหมดนะคะ เขาก็จะสมทบทุนให้กับมูลนิธิ ช่วยเหลือคนไร้บ้านนะคะ เราสังเกตได้นะคะ กิจกรรมทุกอย่างคนอเมริกันนะคะ เขาก็จะพาครอบครัวมาร่วม จอยด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็ก ไม่ว่าจะเป็นน้องหมานะคะ ถือว่าใช้เวลาร่วมกันค่ะ แล้ววันนี้เป็นวันดีด้วยนะคะ Thanksgiving Day รถคันนี้ก็จะเป็นรถนำขบวนนะคะ สำหรับนักวิ่งทุกคน เริ่มแล้วค่ะ อุ้ย ดูสิคะ คนเยอะมาก เขาบอกแล้วว่าเกิน หนึ่งหมื่นสามพัน คนนะคะ งานนี้ ดูสิว่าอ้อยจะเห็นทอสไหม เขาจะแบ่งออกเป็นกลุ่มๆนะคะ จัดเป็นกลุ่ม A B C ค่ะ A ไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็น B ค่ะ
Yeah, the cop got my bag. He didn't put spit in my bag. He's fired.
ที่เห็นนั่นก็คือกิจกรรมสนุกๆนะคะ ลูกบอลที่โยนนั่นจะเป็นลูกรักบี้นะคะ เป็นการสนับสนุนของร้านพิซซ่าค่ะ ใครที่ได้ลูกรักบี้นี้ไปนะคะ ก็คือสั่งพิซซ่าฟรีได้ค่ะ เราจะเห็นเด็กๆนะคะ ออกมาวิ่งกับครอบครัวตั้งแต่ยังเล็กๆค่ะ เพราะคนที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะปลูกฝังให้เด็กๆออกมาร่วมทำกิจกรรมนะคะ
I was like, all right, I gotta go. I actually feel fine.
และนี่ก็คือกิจกรรมดีๆนะคะ ในวัน Thanksgiving ค่ะ ที่อ้อยและครอบครัวนำมาฝากค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
That's a great posture.
There we go. Awesome.